PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากสำหรับคนทำ Machine Learning นะครับ คือโมเดลที่ทำใน lab เนี่ยมันก็เรื่องหนึ่ง แต่พอจะเอาไปใช้จริง ๆ ในธุรกิจในโรงงานเนี่ย โอ้โห มันมีความท้าทายอีกเยอะเลย ไม่ใช่แค่ว่ามันแม่นยำแค่ไหน แต่แบบต้องไว้ใจได้ด้วยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากเนื้อหาที่กลั่นมาเพื่อวิศวกร เอ ไอ โดยเฉพาะเลยครับ
ใช่ค่ะ คือเป้าหมายจริง ๆ มันคือการทำให้โมเดลใช้งานได้จริงในโลกธุรกิจ ซึ่งมันก็เริ่มตั้งแต่เออการวัดผลให้มันถูกจุดก่อนเลย แล้วก็ต้องรับมือกับปัญหาคลาสสิกที่เจอบ่อยๆ ไปจนถึงเรื่องสำคัญมากๆ คือทำความเข้าใจให้ได้ว่าเอ่อทำไมโมเดลมันถึงตัดสินใจแบบนั้นออกมา
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มตรงการวัดผลก่อนเลย ที่บอกว่า accuracy อย่างเดียวอาจจะไม่พอเนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างครับ ถ้าเราดูแต่ค่านี้ โดยเฉพาะในงานพวก classification
มันอาจจะกำลังหลอกเราอยู่ก็ได้นะ ลองนึกภาพง่ายๆ ระบบตรวจจับของเสียในโรงงานที่แบบนานๆนานจะเจอชิ้นหนึ่ง ถ้าโมเดลเราทายว่าปกติตลอดเลย accuracy มันก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ
อือหือใช่ครับ เกือบร้อยเลย
แต่ในทางปฏิบัติคือมันใช้งานไม่ได้เลย เพราะของเสียจริง ๆ มันก็หลุดไปหมด ตรงนี้ล่ะค่ะที่เราต้องมาดูสิ่งที่เรียกว่า confusion matrix
Confusion Matrix อ๋อ ที่มันจะบอกว่าทายถูกทายผิดยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะแจกแจงให้เห็นเลยว่า ทายถูกจริง ๆ true positive เท่าไหร่ ทายผิดว่าใช่ทั้งที่ไม่ใช่ false positive หรือว่าพลาดของจริงไป false negative มีเท่าไหร่ ซึ่งตัวเลขพวกนี้มันจะนำไปสู่ค่าอื่น ๆ ที่สำคัญกว่าในบางกรณี เช่น precision หรือ recall ค่ะ แล้วก็มี R O C curve กับค่า A U C ที่ช่วยสรุปภาพรวมประสิทธิภาพการแยกแยะของโมเดลได้ดีขึ้น
เข้าใจแล้วครับ คือต้องเลือกตัววัดให้มันเหมาะกับปัญหาจริง ๆ ว่าเราแคร์เรื่องไหนมากกว่ากัน ไม่อยากพลาดของจริง หรือไม่อยากให้มันแจ้งเตือนผิดพลาดบ่อยๆ ทีนี้พอเราวัดผลเป็นแล้วเนี่ย ปัญหาที่เอ่อได้ยินบ่อยมากๆเลยตอนทำโมเดลก็คือ overfitting ที่ว่าโมเดลมันเก่งกับข้อมูลที่ใช้สอนเป๊ะๆ แต่พอเจอข้อมูลใหม่ปุ๊บเอ่อไปไม่เป็นเลย อันนี้เราจัดการกับมันยังไงดีครับ
Overfitting นี่เรื่องใหญ่เลยค่ะ เพราะมันแปลว่าโมเดลเราไม่ได้เรียนรู้pattern จริง ๆ ของข้อมูล แต่ดันไปจำแบบว่าจำรายละเอียดหยุมหยิมของข้อมูลที่ใช้สอนซะงั้น พอไปเจอข้อมูลจริงข้างนอกที่ไม่เหมือนเดิมเป๊ะๆ มันก็เลยทำนายพลาดค่ะ ซึ่งอันตรายมากในการตัดสินใจทางธุรกิจ
ครับ แล้วแก้ยังไงครับ
วิธีแก้พื้นฐานก็คือ ต้องพยายามทำให้โมเดลมันเรียบง่ายขึ้นหน่อย อาจจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า regularization ค่ะ มันเหมือนเป็นตัวช่วยเอ่อคอยเบรกไม่ให้โมเดลซับซ้อนเกินไป หรืออีกวิธีก็คือการจูนสิ่งที่เรียกว่า hyperparameter ค่ะ คือการหาการตั้งค่าหรือหาปุ่มปรับที่เหมาะสมที่สุดสำหรับโมเดลและปัญหานั้นๆ
อ๋อ เหมือนหาจุดที่ลงตัวมาให้มันจำเป๊ะเกินไป แต่ก็ยังเรียนรู้ได้ดีพอ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ รวมถึงเทคนิคอื่น ๆ อย่างการปรับสเกลข้อมูล data scaling หรือการเพิ่มข้อมูล data augmentation ก็ช่วยได้เหมือนกัน
โอเคครับ สมมุติว่าเราจัดการ overfitting ได้แล้ว โมเดลวัดผลออกมาก็ดูดี แต่ทีนี้พอจะเอาไปใช้จริงเอ่อคนอื่น ๆ ในทีม หรืออาจจะผู้บริหารอาจจะยังไม่มั่นใจ เพราะไม่รู้ว่าข้างในโมเดลมันคิดยังไงทำไมมันถึงให้คำตอบแบบนี้ออกมา เรื่องความโปร่งใสหรือ interpretability เนี่ยมันสำคัญแค่ไหนครับในทางปฏิบัติ
ในภาคอุตสาหกรรมนะคะ เรื่องนี้แบบสำคัญมากๆมากๆเลยค่ะ เพราะหัวใจสำคัญคือความน่าเชื่อถือหรือ trust ถ้าเราอธิบายไม่ได้ว่าทำไมโมเดลถึงแนะนำแบบนี้ทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้น การจะเอาไปใช้กับเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ย มันก็เสี่ยงเกินไปค่ะ
ครับ จริงด้วยครับ
การที่โมเดลมันอธิบายตัวเองได้หรือ interpretability เนี่ยมันช่วยได้หลายอย่างมาก ตั้งแต่ช่วยเรา debug หาจุดที่โมเดลอาจจะทำงานแปลกๆ หรือมีอคติซ่อนอยู่ ไปจนถึงการสื่อสารให้คนที่อาจจะไม่ใช่สายเทคนิคโดยตรงเข้าใจ แล้วก็ยอมรับในผลของมันค่ะ
และมีเทคนิคอะไรที่ช่วยให้โมเดลมันอธิบายตัวเองได้บ้างครับ
ก็มีหลายวิธีค่ะ อย่างเช่นการดู feature importance เพื่อให้รู้ว่าข้อมูลส่วนไหนที่โมเดลให้น้ำหนักเยอะในการตัดสินใจ หรืออาจจะใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนขึ้นอย่าง SHAP หรือ LIME ค่ะ พวกนี้จะช่วยชี้ให้เห็นเลยว่าสำหรับการทำนายแต่ละครั้งเนี่ย ปัจจัยไหนส่งผลบวก ปัจจัยไหนส่งผลลบ
โอ้โห เหมือนเราเปิดกล่องดำออกมาดูข้างในได้เลยนะครับทำให้เรามั่นใจขึ้นเยอะ แล้วก็คงช่วยให้เราปรับปรุงโมเดลในรอบต่อไปได้ตรงจุดมากขึ้นด้วย เพราะรู้ว่ามันมองเห็นอะไรหรือพลาดตรงไหนไป
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือกระบวนการที่ต้องทำซ้ำๆวนไปเรื่อยๆ ค่ะ ตั้งแต่วัดผลให้ตรงเป้า แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่าง overfitting แล้วก็ต้องทำความเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการทำงานของมันด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เราใช้ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มั่นใจได้จริง ๆ ในโลกธุรกิจค่ะ
ฟังดูแล้วการพัฒนา เอ็ม แอล เพื่อเอาไปใช้งานจริงนี่ เป็นกระบวนการที่ต้องใส่ใจรายละเอียดเยอะมากจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่เลือกวิธีวัดผลที่ใช่ จัดการปัญหาที่อาจจะเกิด ไปจนถึงการทำให้เราเข้าใจและไว้ใจมันได้ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้มากเลยครับเอ่องั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้เราไปลองคิดกันต่อดูนะครับ เมื่อโมเดลมันเริ่มอธิบายการตัดสินใจของตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย อะไรคือความท้าทายด่านต่อไปในการสร้างความไว้วางใจแบบสมบูรณ์จริง ๆ ระหว่างมนุษย์กับ เอ ไอ ในการทำงานร่วมกันครับ